ฮัลโหลเลีย โอ้โห เดี๋ยว อันนี้ก่อน โอ้ยโยโย่แกบายบาย
No, don't. No, she never bite.
โอเค
She never bite.
โอ เค
You can do like, look at me. It's not nice to do that, but you know,
ฮะ
look at here.
โ
She never beat.
อ้
She take it very, very care.
โอ เค
She never take a bite.
โอเค Maybe I sing so much. <laughs> Picture finish. สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ พี่มาเที่ยวบ้านเพื่อนเนาะจ้ะ ก็สิมีคอกม้า ที่พิมพ์ว่าอั่นนี่ก็ยังมีหิมะหลงเหลืออยู่เนาะจ้ะเพราะว่าพิมพ์ว่าสิมาแต่หลายมื้อแล้วพอดี ว่าเป็นโควิดเนาะจ้ะเลยบ่มา มาตอนนี้ก็ มี snow ยังอันหิมะเนาะจ้ะเว้าผิดเนาะจ้ะโทษทีเด้อจ้ะ หิมะเนาะจ้ะบ้านเฮาเอิ้น ยังมีหลงเหลืออยู่เนาะจ้ะ บรรยากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้มีแสงแดดจ้ะ มายืน มื้อนี้ม้าบางโตเพิ่นใส่เสื้อผ้าให้เนาะจ้ะ แต่ว่า คอกทางนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ให้เนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นใส่ให้ เป็นบางเป็นบางโตเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าภาพสั้นก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพิมพ์พาไปเบิ่งไกลๆเนาะจ้ะ ทางหน้าที่เฮาแนมเห็น ไกลๆนั่นก็เป็นแม่น้ำเนาะจ้ะ เป็นแม่น้ำตอนพิมพ์แนมเบิ่ง ตอนทางเข้ามาเนาะจ้ะกะ เป็นอั่น อิหยังเพิ่นเอิ้นคล้ายๆเป็นน้ำแข็งอยู่เนาะจ้ะในแม่น้ำก็ได้ บรรยากาศดีดีพี่น้อง โอ้สงสัยพิมพ์สิย่างไปไกลบ่ได้จ้ะพี่น้องถนนแฉะมากจ้ะ ถนนแฉะ ไปสอบม้ามาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนแรกพิมพ์ว่าสิมาถ่ายตอนหิมะลงหลายๆเนาะจ้ะ ม้าเขาสิอยู่จั่งใดพิมพ์คิดว่า ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งพอดีตอนนั้น ว่าเจ้าของไปเที่ยวมาแล้ว เพื่อนคนที่เขาไปเที่ยวไปนอนบ้านหลังเดียวกันเป็นโควิดเนาะจ้ะ พิมพ์ก็เลยบ่มาเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเอาโควิดมาติดแม่ใหญ่เพิ่นอีกเพิ่นยังเฒ่าแล้วเนาะจ้ะ อยู่ผู้เดียวซ้ำ โอ้ <laughs> พิมพ์ว่ามาจุบกัน บรรยากาศ ดีดีจ้ะพี่น้อง เห็นอันบรรยากาศแบบนี้ก็คิดฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่นี่เป็นนอก นอกเมืองสตอกโฮมเนาะจ้ะ บ่แม่นอยู่ในสตอกโฮมหมู่พิมพ์น่ะอยู่ในสตอกโฮมนะจ้ะ อันนี้มาเที่ยวบ้านเพื่อน ช่วงนี้ก็ต้นไม้ใบหญ้าก็แห้งๆเนาะจ้ะ แบบที่เห็นเนาะจ้ะ ก็สิมีแต่ต้นที่เพิ่นเอิ้นคริสต์มาสทรีเนาะจ้ะ หรือมันหยังเพิ่นว่า มีใบเนาะจ้ะ ใบ ใบพิมพ์บ่เห็นหล่นจักเที่ยเนาะจ้ะ ใบต้นอันนี้เนาะจ้ะ ใบเขาบ่เคยหล่นเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นต้นอันอื่นนี่ใบเขาสิหล่นจ้ะ เบิ่งเนาะจ้ะ กองหิมะก็ยังมีหลงเหลืออยู่เนาะจ้ะ มันยังมีความหนาวอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง อากาศ หิมะแดดปานใดก็ยังบ่ทันละลาย เพราะว่ากลางคืนมันหนาวเนาะจ้ะ มายามแม่ใหญ่ที่เคยมายามเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นปีนขึ้นสูง เพิ่นตก เพิ่น มื้อนี้พิมพ์มาทำความสะอาดบ้านซอยแม่ใหญ่ฝรั่งเนาะจ้ะ เพิ่นล้มแล้วเพิ่นบ่สบายพิมพ์ก็เลยพากันมาซอยเพิ่นเนาะจ้ะ
พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ะ มาทำความสะอาดซอยเพิ่นเนาะจ้ะบ่แม่นซอยเพิ่นดอกจ้ะ
ทำความสะอาด
มาทำสะความสะอาดให้เพิ่น อันนี้ทางขึ้นบันไดเนาะจ้ะ มันยังมีหิมะ อันนี้เพิ่นเอามาวางไว้ตั้งแต่คริสต์มาสเนาะจ้ะ มันเป็นหิมะแล้วก็เอาน้ำร้อนมาเทใส่เนาะจ้ะพี่น้อง ให้มัน ให้มันดึงออกดึงทิ้งเนาะจ้ะ นี่ยังติดอยู่เนาะจ้ะ มันเป็นน้ำแข็ง
ปาดพี่น้องว่าน่าเชื่อว่าสิแข็งขนาดนี้เนาะจ้ะพิมพ์ก็นึกว่าตั้งแต่สิเอาออกง่ายๆทางขึ้นบันไดเนาะจ้ะมันขึ้นมาแล้วมันมาติดบ้านเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นเก่งหลายเพิ่นก็อุ้ยลิงลิงสี่โตวนี่เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นว่าอันลิงตัวแรกนี่ว่าบ่ให้เว้าเนาะจ้ะบ่ให้เว้าลิงตัวที่สองนี่ว่าบ่ให้เห็นเนาะจ้ะปิดหูปิดตาลิงตัวที่สามนี่เพิ่นว่าบ่ให้ได้ยินนะจ๊ะลิงตัวที่สี่นี่บ่ให้มีเซ็กเนาะจ้ะเพิ่นปิดเพิ่นปิดอันอวัยวะไว้เนาะจ้ะ
Och vi, vi, fick, vi, vi fick ingen varmrätt.
ลิง
De röda. Det här är det andra. Och sen är det, vad fan, att jag inte kommer på vad det heter, men jag kommer på det sen.
Aprikos.
Tack, tack, tack. Ja, det är det faktiskt.
Jag kan fan, jag kan fan med allt.
Det här var det. Aprikoser hette det. Dadlar och aprikoser.
Jag fick en stöt, kände du det?
Nej, testa.
Testa geggan. Det är alltid gott med lite geggigt.
Mm.
Mm, jag fick jag en, en där. Mm,
อ
nej, det var fikon.
ืม
Tack,
Fikon.
แซ่บจ้ะพี่น้อง
tack, tack. Gjorde jag?
Mm, just det, fikon. Det är så här små, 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 små stjärnor.
Mm-hmm.
ลองเบิ่งเพิ่นแหมอายุเพิ่นเจ็ดสิบแล้วเนาะจ้ะเบิ่งเพิ่นมีอุปกรณ์พิมพ์ก็เอิ้นบ่เป็นนะจ้ะจ้าว่าแม่นอิหยังแนวตัดหรือแม่นหยังเพิ่นคือจั่งเพิ่นคือเก่งแรงแท้พี่น้องอิหยังเพิ่นนะจ๊ะเก็บของเก็บหยังเพิ่นหลายอย่างนะจ๊ะของของหยังเพิ่นนะจ๊ะเต็มอยู่นะจ๊ะเพิ่นคือเก่งเนาะพี่น้องแม่ใหญ่ป๊าดเพิ่นมีซุอย่างพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งก็สิรกๆแหน่เนาะจ้าต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าพิมพ์แค่พามาเบิ่งเนาะจ้าป๊าดพี่น้องอะไรอิหยังของเพิ่นเพิ่นคือเก่งแรงแท้ <laughs> อายุหลายแล้วเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นถามหาหยังพิมพ์ว่าแม่นเพิ่นสิมีทุกอย่างเนาะจ้ะเพิ่นเก่งคัก
Bli i ordning här.
บ้านต่างแดนน่าจะมีแบบนี้ทุกบ้านเนาะจ้ะพิมพ์ว่าพิมพ์ก็บ่รู้เนาะจ้ะเห็นพ่อใหญ่เพิ่นว่า อันเป็นเครื่อง
Ska ju rensas allting. Varje vinter ska jag rensa det här. Och det här är tängerna uppifrån så han bara lägger den någonstans. Vad ska man liksom, kan du sätta i en såg i den här också? Vad?
Tigersåg.
Ja, grinden som vi byggde, som jag inte törs.
ป๊า ดอุปกรณ์เพิ่นพี่น้อง
Den här
คักกว่าผู้ชายบ้านเรา
köpte jag billigt tillsammans med tigersågen och två batterier och en skruvdragare.
อีก อายุเพิ่นหลาย
Gav jag
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้า
แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม
เข้าเจ็ดสิบแล้วเนาะจ้ะ
สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า
Är inte det där en instruktion då?
พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง
Ja.